ฝากถึงไอ้โน้ตหน่อย นะ โน้ต พี่บอกมึงเลยนะว่าที่มึงพูดอะ กูไม่ได้หิวแสงติดตามมึงนะแต่กูขี่รถอยู่ที่จอร์เจียกูฟังแล้วกูแม่งมึงพาดพิงถึงศิลปินแห่งชาตินะพี่หวัน กูก็เป็นศิลปินแห่งชาตินะกูฝากมึงนิดนึงว่า มึงจะพูดที่อะไรก็ได้แต่มึงอย่ามาเอ่ยอ้างถึงพวกกู มึงเข้าใจไหมมึงอย่าบอกว่าเด็กแม่งเก่งกว่ากูกูยอมรับว่าเด็กมันเก่งกว่ากูมันหาเงิน100 ล้านได้ภายในวันสองวันมันก็เก่งอ่ะ มันก็ดีแล้วไง เหมือนกูอ่ะมึงรู้ไหมสมัยที่กูเป็นเด็ก กูแม่งหาเงินง่ายกว่าทุกคนกูดังชิบหายกูก็โอ้โหไอ้ห่าพี่หวันก็เหมือนกัน มึงเข้าใจไหมทางเดินทุกวันนี้ที่กูได้ดิบได้ดีมาก็เพราะพี่หวันเพราะรุ่นเก่ารุ่นแก่ครูบาอาจารย์กูพี่รุ่นพี่กูทุกคนในวงการศิลปะที่เขาถากถางหญ้ามาให้กูไอ้สัตว์ กูถึงแม่ง มีทุกวันนี้ มึงเข้าใจไหมเด็กเดี๋ยวนี้ที่มันเติบโตมามึงไปถามเขาดูดีๆดิ ว่าถ้าไม่มีพวกกูถากถางเหรอมันจะได้2 วัน100 ล้านเหรอ ฮะไอสัตว์ มึงต้องคิดกูยกย่องเด็กเสมอกูไม่เคยรังเกียจเด็กเลยกูคิดว่าเด็กเนี่ยคือความเจริญของชาติมึงเข้าใจไหมเด็กเก่งๆนะดังนั้นเด็กเก่ง มีมากเท่าไหร่ บ้านเมืองเราก็เจริญเท่านั้น เข้าใจไหมไอ้ห่ามึงอย่ามาบูลลี่คนแก่ ที่เป็นศิลปินแห่งชาติ มึงพูดที่อะไรก็ได้แต่อย่าพูดถึงคำว่าศิลปินแห่งชาติ มึงดูถูกพวกกูไอ้ห่า กูถากถางหญ้าให้มึงกูไม่เคยดูถูกรุ่นพี่กูทั้งหมดครูบาอาจารย์กูรุ่นเก่ากูเคารพเขาทั้งหมดเพราะว่าเขาถากถางมาให้กู มึงเข้าใจไหม กูเดินตามเขาพูดไอ้เหี้ยปากหมาเรื่อยมึงเนี่ย สัตว์ไอ้น้อง ส้นตีน
มันเคยไปพูดฟรีให้งานกาชาดบ้างหรือเปล่าวะ นะ มีแต่เก็บเงิน กูยังไม่กล้าเลยกูหน้าบาง มีคนมาจ้างกูว่าให้ไปขึ้นทอล์กโชว์ ให้กู200,000ต่อวัน บอกเอามาจากไหน200,000เก็บเงินจาก FC กู คนละ500 800กูไม่เอา ทะลึ่ง เรามันชาวบ้านไอ้เหี้ยชาติตระกูลเนี่ยมึงกับกูเกิดมาอาการครบ32เนี่ยมีบุญเก่าบ้าง มึงอาจจะจมูกใหญ่กว่ากูหน่อยเท่านั้นแหละ แต่ปากมึงอะเสียมากกว่ากู ไอ้เหี้ย ไม่ควรอย่างยิ่งเลยเล่นไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเลย ลืมตัวอีโก้สูงคิดว่าตัวเองเป็นดาราดังแล้วเหรอ คุณจะรวยเท่าไหร่คุณก็ไม่ได้ไปแจก สร้างมูลนิธิช่วยคนยากคนจน พระองค์ท่านเห็นชาวบ้านอยู่กันแบบยากจน เดินป่าเดินเขาเหนื่อยยากทั้งที่จะอยู่ในปราสาทราชวังก็ได้ ปากเสียไม่เข้าเรื่อง นะครับ ต้องดัดสันดานมันครับ ใครที่ยังศรัทธา อย่าไปซื้อบัตรไปดูมัน นะครับ ไม่เข้าท่า ถ้าผมนั่งดูอยู่ด้วยวันนั้นนะเชิญกูไปนั่งดูจะขึ้นไปถีบแม่นบนเวทีแหละ ไอ้เหี้ยไม่ให้พูดจบหรอก ไม่นั้นก็เอารองเท้าปาใส่ไปเลย มันไม่เข้าท่า ที่จริงน่าจะถอดรองเท้าปาใส่เวทีไปเลยนะครับ ให้มันเอารองเท้าทำเป็นไม้แทน อย่าลืมชาติกำเนิดกูลูกชาวนากูก็จำอยู่ตลอดว่ากูลูกชาวนา กูถึงมีปิ่นโตวางเขาไว้ไงไม่ให้กูลืมตัวไง กูจะเป็นนายพลแค่อายุ50นะเว้ย เป็นนายพลน่ะ กูยังไม่ลืมตัวเลย ไอ้ห่านี่ดังเขาหน่อย ลามปามไปก้าวล่วงพระองค์ท่าน สาธุขอให้แม่นเป็นมะเร็งตายตรงจมูกมึงเถอะ นะ โอ้ย มันไม่สมควรเลย ไปแขวกไง มึงจะไม่เอาก็ตามใจมึงสิมึงไม่ชอบอ่ะคนเขาชอบพระองค์ท่านสอนพระสกนิกรของท่านว่าให้เจียมมีเจียมอยู่ถ้ามีก็ใช้กันไปถ้าไม่มีก็อย่าไปท้อ นะครับไม่งอมืองอเท้าเมื่อวานผมยังพูดเลย เรื่องปลูกต้นกล้วย ไม่มีอะไรไม่มีทุนอะไรก็เอาจอบฟันไปในดิน ปลูกกล้วยน้ำว้าไปก่อน นะครับ ไม่มีอะไรไปขอตะไคร้เข้ามาปักปักปักไปเดี๋ยวมันก็ลามก็ยังไปขายได้10 ต้นบาท5 ต้นบาท กะเพราไม่มีอะไรเก็บเม็ดแห้งๆโรยไป นะครับอย่างน้อยมันก็ไม่ได้ไปซื้อ นะครับ ไม่งอมืองอเท้า คุณมันสบายไงบุญเก่ามีไอ้เหี้ยพูดแซวคนโน้นคนนี้ มึงพูดแซวเรื่องพ่อเรื่องแม่มึงสิแล้วจะมีคนไปฟังไหมอย่าไปแซวแล้วมึงลองแซวกูสิไอ้โน้ตอ่ะมึงแซวกู มึงลองแซวกูดิ มึงลองแซวกูดิ นะ ไม่เข้าท่า ขี้เกียจไอ้เหี้ยพาอารมณ์เสีย นะครับ ไอ้นักร้องก็เหมือนกัน ไอ้ห่าพอดังเขาหน่อยลืมชาติกำเนิดเมื่อก่อนจนจะตายห่า กูชอบมึงเห็นมึงไปผูกเปนอนอยู่กระท่อมหัวไร่ปลายนาพอดังเขาหน่อยลืมตัว นะครับ อย่าทะลึ่ง เราเนี่ยชาวบ้าน มึงอาจเอื้อมไปทะลึ่งข้างบนได้ไง ฮะ แม่ไอ้ส้นตีน ไปทะลึ่ง เมื่อก่อนแซวนายกคนนั้นแซวคือมันหามุกเล่นไม่ได้ไง ต้องแซวเขาไปเรื่อยไง ไปแซวเรื่องพ่อมึงแม่มึงน้น แล้วว่าจะมีใครไปฟังมึงไหม ต่อไปอย่าเสือกเอาเรื่องคนอื่นไปแซวนะ แซวเรื่องพ่อมึงแม่มึงน้น